ออกเดินทางกันค่ะทุกคนวันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าไปสำรวจป่าค่ะ และภาพที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ก็คือกล้องจากหมวกกันน็อกของเมย์นะคะ คลิปเนี้ยช็อตเนี้ยประมาณ ห้า นาทีนะ เมย์ไม่อยากจะตัดต่อนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆเห็นระหว่างทางค่ะว่าหิมะมันลดเยอะแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็ฟ้าเปิดนิดหน่อยค่ะทุกคนไม่ได้เยอะอะไรแต่ก็ยังเห็นเป็นสีฟ้านะ บนท้องฟ้าค่ะทุกคนเมย์ต้องยอมรับกล้องอันนี้เลยนะคะว่ามันไม่สะเทือนเลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นระหว่างทางนะว่าสองฝั่งทางอ่ะข้างบ้านคนนะคะหิมะก็จะลดลงแล้วนะคะอ๋อเมย์ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะคะทุกคนไม่ได้ขับรถยนต์ไปเมย์ขับรถยนต์ไม่ได้ค่ะแต่ก็ดีกว่านะคะขับมอเตอร์ไซค์ก็ ยังได้เห็นมุมกว้างๆภาพกว้างๆค่ะทุกคนธรรมชาติแถวบ้านเมย์คือดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็เริ่มจะเห็นภูเขาลำไรไกลๆแล้วเห็นไหมคะว่าบนยอดเขาบางลูกอ่ะหิมะมันก็เริ่มละลายแล้วค่ะทุกคนโซนตรงนี้เป็นโซนโบเคเนตนะคะทางภาคเหนือของประเทศนอร์เวย์ค่ะทุกคนเมย์จะบอกว่าเมย์ชอบธรรมชาติแถวนี้มากๆเลยนะคะแล้วก็คือมันดีต่อใจมากๆเลยเวลาหน้าร้อนมาถึงเนี่ยไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลเลยค่ะแค่ขับให้รอบป่าแถวบ้านเมย์เนี่ยให้ครบก่อนเถอะแต่ว่าทุกๆปีเมย์ก็ขับไม่เคยรอบเลยนะคะทุกคนเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะกว้างค่ะแล้วก็เขาบางเขามันสูงเกินไปนะคะมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นไม่ถึงค่ะแต่ก็ไปได้เท่าที่ไปค่ะแล้วก็เก็บระหว่างทางมาให้เพื่อนๆดูนะคะจริงๆอ่ะไม่ตัดนะอยากจะให้ทุกคนน่ะดูให้จบนะคะว่าธรรมชาติมันดีขนาดไหนนะคะส่วนตรงนี้คือเมย์ต้องขอพากเลยนะคะให้เพื่อนๆได้เห็นตลอดทางค่ะเขาที่เมย์ไปเก็บเห็ดเขาที่เมย์ไปเดินป่าก็ส่วนมากจะเป็นเขาหลังบ้านลูกนี้ละค่ะทุกคนความสุขของใครของมันจริงๆนะคะมีเมย์มีความสุขแบบนี้ชอบแบบนี้ค่ะทุกคนไม่คิดเลยนะคะว่าตัวเองจะได้มาอยู่ประเทศที่สวยงามขนาดนี้แล้วก็ไม่คิดเลยนะคะว่าตัวเองอ่ะจะใช้ชีวิตได้นิ่งขนาดนี้แล้วก็ติดธรรมชาติขนาดนี้ค่ะทุกคนเมย์เป็นคนกรุงเทพนะคะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่ากรุงเทพอะคือมันมีความสะดวกสบายทุกๆอย่างเลยนะคะพอเรามาอยู่ชนบทแบบนี้หรือว่าอยู่แบบตามบ้านนอกตามต่างจังหวัดของต่างประเทศทุกคนชีวิตการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยค่ะคือมันอยู่กับธรรมชาติจริงๆเลยนะคะแล้วก็มันก็สอนอะไรหลายๆอย่างให้เมย์ได้เรียนรู้นะคะทำให้เมย์นิ่งขึ้นทำให้เมย์เรียนรู้มากขึ้นนะคะพอมาถึงตรงตรงเนี้ยก็เริ่มเข้าป่าแล้วค่ะทุกคนก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณสิบนาทีนะคะเมย์ไม่ได้ขับเร็วค่ะทุกคนเพราะว่าถนนมันยังไม่แห้งดีค่ะแต่รวมๆแล้วก็ พอขับได้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเห็นวิวเห็นไหมคะว่าอีกฝั่งหนึ่งยังมีหิมะอยู่เลยค่ะ แล้วก็ต้นสนก็เริ่มเขียวแล้วค่ะทุกคน เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ รอเวลาเนี้ยมานานมากเลยนะคะ นี่คือป่าแรกนะที่มาสำรวจก่อนค่ะทุกคน เห็นไหมว่าคะว่าถนนมันจะมีแอ่งมีหลุมนะคะ มันยังไม่ค่อยแห้งสนิทเท่าไหร่ แต่ถ้ามันแห้งสนิทกว่านี้มันจะขับได้ดีกว่า แต่ไม่ต้องกลัวค่ะทุกคน เมย์ขับอย่างระวังนะคะ ไม่ได้ขับเร็ว แล้วก็ไม่ลืมที่จะเก็บภาพสวยๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆค่ะทุกคน เห็นแบบนี้คือใจฟูมากเลยนะคะ ถึงหิมะมันยังไม่หมดแต่ว่ามันก็ดีกว่าหิมะตกค่ะทุกคน เริ่มมีแสงแล้วนะคะทุกคนค่ะ เห็นไหมว่าสองฝั่งตรงนี้คือหิมะล้วนๆเลยค่ะ แต่มองไกลๆคือสวยมากๆเลยค่ะทุกคน เห็นเป็นสีฟ้าเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณกล้อง GoPro จริงๆ ได้ภาพสวยๆแบบนี้มาไปดูกันต่อเลยค่ะทุกคน แค่เห็นหิมะละลายใจเมย์ก็ฟูแล้วค่ะ แค่เห็นท้องฟ้าแบบนี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ สุขจริงๆเลยค่ะ เวลาที่ได้เข้าป่านะคะ เข้าไปดูนู่นนี่นั่นค่ะทุกคนแล้วก็ขับมาถึงแล้วค่ะทุกคน
และแล้ว
ขับได้แค่นี้จริงๆ ไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าถนนมันลื่น สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เมย์ก็อยู่ในป่าแล้วนะคะ โอ้โห ฝั่งนี้คือแดดดีมากๆเลย ก็คือขับมอเตอร์ไซค์มานะคะ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นวิดีโอตรงกล้องหมวกกันน็อกเมย์แล้วนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรอบๆนะ ตรงนี้ยังมีหิมะอยู่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนรอบๆเห็นไหมโห คือในป่าตรงนี้ยังมีหิมะอยู่นะคะ ทุกคน เห็นไหมว่าหิมะยังท่วมอยู่เลย วันนี้คือขับมาสำรวจป่า ดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะทุกคน คือเมย์จะพยายามจะขับขึ้นไปนะคะ แต่เพียงว่าถนนมันแฉะค่ะ เมย์กลัวลื่นก็เลยขับได้แค่นี้นะคะ ก็คือหิมะยังไม่ละลายดีเลยค่ะทุกคนเห็นไหม โอ้ยดูแต่คือบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เมย์สำรวจตรงสะพานนั้นแล้ว คือเดินต่อไม่ได้นะคะ หิมะมันท่วมค่ะ คือเราต้องรอให้หิมะมันละลายก่อนนะคะทุกคน แต่คือ บรรยากาศคือดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็อยากจะเก็บนะคะ ป่ามาฝากเพื่อนๆจริงๆ สำรวจป่านะคะ ว่าหิมะมันหมดหรือยัง ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทุกคนดู แต่ว่า ฟ้าฝั่งนู้นนะคือสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาฝั่งนู้น อ่ะให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน <laughs> เป็นยังไงคะทุกคน ขับต่อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าถนนยังลื่นอยู่เลย แล้วก็มากับรถคู่ใจของเมย์ค่ะทุกคน วันนี้ก็คือคลิปยาวหน่อยนะคะ เป็นคลิปธรรมชาติล้วนๆเลยสำรวจป่ากันค่ะทุกคน วันนี้คลิปน่าจะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆน่ะเห็นบรรยากาศเวลาเมย์ขับรถมาเป็นมุมกว้างๆนะคะ เสียดายนะขับต่อขึ้นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าถนนมันลื่นค่ะ แล้วก็มันเป็นแอ่งน้ำเมย์ก็กลัวที่จะลื่นนะคะ เดี๋ยวรอให้หิมะมันละลายมากกว่านี้นะคะ เราจะไปกันให้สุดเลยค่ะ วันนี้แค่มาสำรวจป่านะคะว่าหิมะมันละลายหรือยังนะคะ ใครดูคลิปจนจบนะคะ คอมเมนต์มาบอกเมย์หน่อยนะว่าชอบกันหรือเปล่ายังไงก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมจนจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ วันนี้เรามาสำรวจป่ากันค่ะทุกคน